สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ เออ Minecraft Gamer ไทยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเออบ้านของผมนะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับ ใน Minecraft 1.6.4 นะครับ เราเข้าไปเลยนะครับ อ่า นี่นะครับบ้านโมเดิร์นของผม นี่บ้านแรกโมเดิร์นนะ มีต้นไม้หลายสี ดอกไม้ริมทางนะครับ ในบ้านเดี๋ยวขอเป็นตอนหน้านะครับ เดี๋ยวจะฉายให้ดู อันนี้คือคอนโดประเทศไทยนะครับ นี่นะครับคอนโดนะครับ ข้างในก็เดี๋ยวคราวหลังเดี๋ยวค่อยฉายนะครับ น่าจะพรุ่งนี้แหละ และนี่นะครับก็บ้านหลากสี อันนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ส่วนตรงนี้คือถนนนะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นที่มีอยู่จริง อยู่แถวเออกรุงเทพนะครับ เออถ้าเป็นกรุงเทพบ้าน บ้านหลังนี้จะมีแต่สามบ้านนี้น่าจะไม่มีนะ ไม่มีแล้วแหละ เป็นบ้าน โอ้โห บ้านนี้ยิ่งไม่มีหลากสี แต่เนี่ยบ้านเนี้ยนะครับ มีอยู่จริง เออ อยู่ถนนลาดพร้าวนะครับ มันมีอยู่สองบ้านเหมือนกันมาก แล้วก็อ่อนนุชนะครับ อ่อนนุชห้าสิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบสองนี่แหละจำไม่ได้นะครับ นี่นะครับ บ้านของผมบ้านโมเดิร์นนะ วันนี้ก็ขอจบเพียง